ปัจจุบันการรักษาวิธีบำบัดโรคโดยใช้ภูมิต้านทานในร่างกายก้าวหน้าไปอย่างมาก ทางด้านเทคโนโลยี และการทดลองค้นคว้า อาหารจากธรรมชาติที่มีส่วนช่วยเสริมภูมิต้านทานของร่างกาย กลายเป็นที่นิยมอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง beta glucan ซึ่งเป็นสารที่ได้รับการยอมรับว่าสามารถกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันโรคได้ beta glucan คือน้ำตาลหลายโมเลกุลชนิดหนึ่ง ซึ่งมีน้ำตาลกลูโคสเรียงตัวกัน และเรียกการเรียงตัวนี้ว่ากลูแคน วิธีการเรียงตัวของน้ำตาลกลูโคสนี้มี 2 แบบคือ แบบอัลฟากลูแคนและแบบ beta glucan การเรียงตัวแบบ beta glucan นี้เองที่สามารถช่วยกระตุ้นการทำงานของภูมิต้านทานโรคได้ ในปัจจุบัน เห็ดนานาชนิดเช่น เห็ดกระดุม เห็ดหลินจือ เห็ดหอม และเห็ดมัตสึทาเกะ ก็มี beta glucan ผสมอยู่มาก ตัวของน้ำตาลกลูโคสต่างกัน หลักการทำงานก็จะแตกต่างกันออกไป กลุ่มนักวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแห่งสหรัฐอเมริกา ค้นพบว่าที่ผนังเซลล์ด้านนอกของเซลล์แมคโครฟาจในเม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นภูมิต้านทานโรคที่แข็งแรงที่สุดในร่างกาย มีตัวรับสัญญาณซึ่งจะทำงานได้ดียิ่งขึ้น เมื่อรวมตัวกับ beta glucan เดือนมิถุนายนคริสตศักราช 1991 นิตยสาร Medical Journal กล่าวว่า เมื่อตัวรับสัญญาณรวมตัวกับเบต้า 1316 กลูแคน ร่างกายจะกระตุ้นให้ภูมิต้านทานทำงานทันที ต่อมาการวิจัยเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพของการทำงานของเบต้ากลูแคนให้ถึงขีดสุดก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งค้นพบว่าเมื่อเบต้า 1316 กลูแคนรวมตัวกับกรดในร่างกายเช่น กรดอะมิโน กรดเมลิก และกรดฟอสฟอริก จะกระตุ้นการทำงานของกรดเหล่านั้นให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทีนี้ลองมาดูกันว่าเบต้า 1316 กลูแคนมีผลต่อร่างกายมากแค่ไหน โครงสร้างการเรียงตัวของเบต้า 1316 กลูแคนประกอบไปด้วยเลข 1 กับเลข 3 ซึ่งคือการเรียงตัวของโซ่หลัก และเลข 1 กับเลข 6 เป็นการเรียงตัวของโซ่รอง เมื่อเบต้า 1316 กลูแคนเข้าไปในร่างกาย จะทำหน้าที่หลากหลายเพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย แต่ที่สำคัญคือเบต้า 1316 กลูแคนจะกระตุ้นการทำงานของกลุ่มเซลล์ในเม็ดเลือดขาว รวมถึงเซลล์แมคโครฟาจซึ่งเป็นเซลล์ภูมิต้านทานโรค ให้เพิ่มประสิทธิภาพในการจำแนกศัตรู และต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายเช่น เนื้องอกหรือเซลล์มะเร็ง เซลล์ Natural Killer จะเสมือนเป็นจรวด missile พุ่งชนต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอม ส่วนเซลล์ Natural Killer T จะรวมพลังกับเซลล์ B และเซลล์ Killer T โจมตีเซลล์ผ่าเหล่าหรือเซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นในร่างกาย ดร.เดวิด วิลเลอร์ นักวิจัยชาวอเมริการายงานว่า beta glucan คือสารชีวภาพซึ่งกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิต้านทานโรคภายใน เพื่อต่อสู้กับสิ่งผิดปกติ เช่นเซลล์มะเร็ง เชื้อโรค สารพิษ อีกทั้งคุมไม่ให้ร่างกายเกิดอาการแพ้ หรืออาการอักเสบที่เกิดจากการแพ้ภูมิภายในร่างกายของตนเอง แม้กระทั่งในญี่ปุ่นเองก็มีรายงานเกี่ยวกับเบต้ากลูแคนตีพิมพ์ออกมามากมาย นอกเหนือจากทำให้เซลล์มะเร็ง หรือเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวอ่อนกำลังลงแล้ว ยังมีประสิทธิภาพดีสำหรับโรคเบาหวานอีกด้วย กล่าวคือเบต้ากลูแคนเป็นตัวช่วยนำพาแคลเซียมที่อยู่ในเลือดไปยังตับอ่อน เพื่อให้ร่างกายหลั่งอินซูลินออกมาได้อย่างเพียงพอ ที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้มีมากเกินไป นอกจากนี้เบต้ากลูแคนยังช่วยปรับระดับความสมดุลของฮอร์โมนเพศหญิง และมีผลต่อโรค ซึ่งเกิดจากการทำงานผิดปกติของภูมิต้านทานโรค เช่นโรคภูมิแพ้ โรคไขข้อกระดูกอักเสบ มีรายงานเพิ่มเติมอีกว่า หากทานเบต้ากลูแคนต่อเนื่องกัน 3 ปีขึ้นไป จะมีภูมิต้านทานโรคในร่างกายมากกว่าคนที่ไม่ทาน 5-7 เท่า การวิจัยเบต้ากลูแคนในฐานะที่เป็นอาหารชนิดหนึ่ง ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาเบต้ากลูแคนที่พบในเห็ดเช่นเห็ดกระดุม ได้รับความนิยมมากเป็นอันดับหนึ่ง แต่ในปัจจุบันเบต้ากลูแคนที่ได้จากจุลินทรีย์อย่างยีสต์ดำกำลังเป็นที่พูดถึงกันในวงกว้าง เชื้อยีสต์ดำจะสร้างสารในรูปแบบเจลซึ่งมีชื่อเรียกว่าอาอูเรโอแบซิเดียมขึ้นมาพันรอบตัวเองที่ภายนอกเซลล์ เบต้ากลูแคนจากยีสต์ดำนี้เองที่มีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนอันสมบูรณ์แบบ เพราะมีองค์ประกอบหลักเป็นเบต้า1316กลูแคนซึ่งมีกลูแคนผสมอยู่มากกว่าเบต้ากลูแคนที่มีอยู่ในเห็ดมากถึง 10 เท่า เป็นที่ทราบกันดีว่าเบต้ากลูแคนสามารถทำงานร่วมกันได้ดีกับกรดในร่างกาย เช่นกรดอะมิโน กรดเมลิก หรือกรดฟอสฟอริกเป็นต้น อีกทั้งเบต้ากลูแคนที่ได้จากยีสต์ดำยังมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระ จึงมีส่วนช่วยป้องกันการเกิด active oxygen หรืออนุมูลอิสระอันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคนานาชนิด นอกจากนี้เบต้ากลูแคนที่ได้ยังอยู่ในรูปเจล ไม่ผ่านกระบวนการป่นให้เป็นผง หรืออัดให้เป็นเม็ด จึงมีคุณประโยชน์หลากหลาย เช่น เก็บความชุ่มชื้นได้ดี นำพาสารอาหารสู่ร่างกาย และรับประทานร่วมกับอาหารนานาชนิดได้ ซึ่งทำให้ง่ายต่อการนำเข้าสู่ร่างกาย เบต้า1316กลูแคนอันสมบูรณ์แบบนี้ ได้รับการพัฒนาด้วยเทคโนโลยีชีวภาพใหม่ล่าสุด เดือนเมษายนคริสตศักราช 1996 อ้างอิงจากประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 120 ของประเทศญี่ปุ่น เบต้า1316กลูแคนได้รับการรับรองว่าปลอดภัย ในฐานะที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ในศตวรรษที่ 20 การค้นพบวิธีการรักษาโรคอย่างมีประสิทธิผล โดยใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเกิดขึ้นมากมาย แต่ในบรรดาการค้นพบทั้งหมด การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการรักษาโรค คือการค้นพบเพนิซิลลิน ระหว่างการทดลองในฤดูร้อนปีคริสตศักราช 1928 ดร.อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง นักแบคทีเรียวิทยาชาวอังกฤษ ค้นพบโดยบังเอิญว่าเชื้อราบลูโมงสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ 17 ปีต่อมา ในปีคริสตศักราช 1945 ดร.อเล็กซานเดอร์ก็ค้นพบเพนิซิลลิน และได้รับรางวัลโนเบลในเวลาต่อมา ในสงครามโลกครั้งที่ 2 อเมริกาค้นพบวิธีการผลิตเพนิซิลลินได้ในปริมาณมาก จึงส่งไปรักษาผู้บาดเจ็บในสนามรบ และรักษาโรคติดเชื้อในโรงพยาบาล ซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย การค้นพบเพนิซิลลินซึ่งได้จากเชื้อราบลูโมง นับเป็นก้าวสำคัญของวิวัฒนาการการรักษาโรค เพราะสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้มากมาย และในศตวรรษที่ 21 ความหวังใหม่ จากการค้นพบ beta glucan จากยีสต์ดำกำลังเกิดขึ้น ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับโรคในชีวิตประจำวันมากมาย ถือเป็นเรื่องท้าทายที่เราต้องพยายามก้าวให้ข้ามพ้นสภาพแวดล้อมที่อันตรายเหล่านี้ด้วยตัวเอง มนุษย์ในปัจจุบันมักปล่อยให้ตัวเองถูกแวดล้อมไปด้วยความเครียด โรคระบาดอันน่ากลัว เชื้อโรคนานาพันธุ์ เบต้ากลูแคนจึงเป็นทางเลือกใหม่ที่สำคัญ เพื่อให้มนุษย์มีสุขภาพที่แข็งแรง ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสารพิษ